สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน สวัสดีผู้ปกครองนะครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกคน สวัสดีนักเรียนครับผม เจอกันกับครู Wathasan แสงจินดาแล้วนะครับ ในชั่วโมงนี้ชั่วโมงที่สองนะครับ ในชั่วโมงที่สองในรายวิชาศิลปะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงนี้จะมาพูดคุยแล้วก็ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง ไปดูกันได้เลยนะครับ อันนี้ในชั่วโมงที่แล้วทบทวนก่อนนิดนึงนะ งานชิ้นนี้นะครับกิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวข้องกับเส้น เส้นทั้งหมดทั้งเก้าเส้นที่เราจะต้องนำมาประกอบกันนะครับ แล้วก็ให้เราทำเป็นตาราง เดี๋ยวครูจะพาทำนะครับ แต่ในชั่วโมงนี้เราจะต้องทำรูปร่างรูปทรง แล้วมาดูกันก่อนว่ารูปร่างรูปทรงมีอะไรที่ต่างกัน มีอะไรที่คล้ายกันบ้าง หรือแม้แต่ในในลักษณะของเส้นสร้างสรรค์นะครับ จะเป็นในส่วนด้านนี้เลยนะครับ เกี่ยวข้องกับด้านนี้เลย ในส่วนที่เราจะต้อง ฝึกทำนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวข้องกับพื้นผิวหรือแม้แต่การจัดระยะห่างนะครับ รูปร่างรูปทรงครู Wathasan สอนเราในชั่วโมงนี้นะครับ ชั่วโมงที่สองนี้นะครับ ในชั่วโมงที่แล้วมีใครยังไม่ส่งการบ้านไหมเอ่ย ให้เราไปทำใน Live Worksheet นะครับ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้ขึ้นเกี่ยวข้องกับรูปร่างรูปทรง นักเรียนครับ ในรูปร่างรูปทรงนะครับ สิ่งที่เราต้องเรียนในชั่วโมงนี้ แม้แต่ในลักษณะของรูปร่างที่เป็นรูปเลขาคณิต หรือแม้แต่ในลักษณะของรูปทรงเลขาคณิต โดยในชั่วโมงที่แล้วครูบอกให้เราเตรียมอะไรครับ ดินสอ ดินสอสี กระดาษ จะเป็นสมุดวาดเขียนเล่มเล็ก หรือแม้แต่ในลักษณะกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้จุดประสงค์ที่เราจะต้องผ่านนักเรียนครับ จุดประสงค์ที่เราจะต้องผ่านก็คือ เราสามารถหาสิ่งที่มันแตกต่างระหว่างรูปร่างรูปทรงได้ แล้วเราก็สร้างสรรค์ผลงานในชั่วโมงนี้จะต้องวาดไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปร่างแล้วก็รูปทรงนั่นเองนะครับ ไปดูกันก่อนเลย นี่คือคะแนนในจุดประสงค์ที่เราจะต้องผ่านนะครับ ทุกคนครับในส่วนที่เราจะต้องทำในชั่วโมงนี้ครูมีข้อคำถามนักเรียนเคยเห็นไหมครับว่า นักเรียนจำได้ไหมเส้นที่ในสัปดาห์ที่แล้ว ที่ครูให้เราได้รู้ว่าลักษณะเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นทะแยงเส้นเหล่านั้นแหละนะครับ พอเรานำเส้นเหล่านั้นมาต่อกัน หรือแม้แต่ลักษณะของเส้นโค้งสองเส้นพอมาประกอบกันกลายเป็นวงกลมอ่ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้จะเกิดเป็นรูปร่างเกิดขึ้นแล้วก็รูปทรงนั่นเองนะครับทุกคนครับไปดูข้อที่ครูถามเราเมื่อกี้เลยให้นักเรียนดูทั้งสองรูปนี้นะว่ามีอะไรที่ต่างกันตรงไหนเป็นรูปร่างตรงไหนเป็นรูปทรงดูก่อนนะเพราะในชั่วโมงนี้เราจะต้องมาดูว่าสิ่งไหนบ้างที่มันต่างกันนั่นเองนะครับให้เราดูก่อนแต่ยังไม่เฉลยนะดูไปทีละอันก่อนนะจ๊ะทุกคนครับในสองรูปนี้นะครับคือรูปเส้นโค้งถ้าหากว่าเราแบ่งครึ่งใช่ไหมครับกลายเป็นวงกลมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในชั่วโมงนี้ทุกคนครับนักเรียนรู้จักรูปร่างอะไรบ้างแม้แต่ในลักษณะที่มันเกิดขึ้นโดยเส้นหลายๆเส้นหรือนักเรียนคิดว่ารูปร่างเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับไปดูตามหัวข้อดังต่อไปนี้เลยทุกคนก่อนที่จะไปดูฟังตรงนี้ก่อนนิดนึงรูปร่างเกิดจากการนำเส้นหลายๆเส้นมาต่อเติมทำให้เกิดเป็นรูปร่างไม่ว่าจะเป็นรูปร่างทางเลขาคณิตหรือแม้แต่ในลักษณะของรูปร่างอิสระรูปร่างอิสระเป็นแบบไหนเอ่ยสงสัยใช่ไหมครับไปดูกันต่อแต่ละหัวข้อค่อยๆหาคำตอบไปด้วยกันนะครับมาดูกันภาพนี้มีรูปร่างรูปทรงใดบ้างในภาพนี้นะภาพที่เป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์นะครับของรัชกาลที่สิบนะครับดูฝั่งนี้นะทุกคนลองมาดูครับว่ามีรูปร่างรูปทรงใดบ้างก่อนอื่นตรงนี้ครูถามก่อนนะครับในลักษณะรูปร่างรูปทรงลักษณะไหนครับวงกลมใช่ไหมครับหรือแม้แต่ในลักษณะของส่วนที่เป็นรูปดอกไม้หรือแม้แต่ในลักษณะของส่วนที่เป็นภูเขาเห็นด้านหลังไหมที่เป็นภูเขานี่จัดระยะห่างไกลเลยเห็นไหมครับที่เป็นคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับหรือแม้แต่ในลักษณะของวงกลมรูปคนนี่ตรงนี้ใช่ไหมครับหรือแม้แต่ในลักษณะของเส้นตรงที่เป็นดอกไม้นะนั่นคือลักษณะของรูปร่างรูปทรงที่มีความแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นครูจะให้เราได้ดูดังต่อไปนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมในการวาดนะครับเด็กๆครับรูปร่างคือเส้นรอบนอกเออรูปร่างคือเส้นรอบนอกเส้นรอบนอกแบบไหนเราเห็นวงกลมก่อนหน้านี้ไหมที่มีลักษณะของเป็นวงกลมนะครับเป็นในลักษณะของวงกลมเส้นรอบนอกนี่ครับบริเวณนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุนั้นๆไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือแม้แต่พืชของใช้ต่างๆลักษณะมีสองมิติพอเราดูเสร็จปุ๊บเราจะเห็นในลักษณะของมีด้านไหนบ้างครับด้านหน้าเออด้านข้างแต่ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะของรูปทรงจะมีลักษณะเป็นสามมิติเพราะฉะนั้นจะเปิดให้เราได้ดูค่อยๆดูไปทีละอันนะครับรูปร่างแบ่งออกเป็นสามประเภทมีอะไรบ้างไปดูกันครับไปดูกันนะเพราะฉะนั้นรูปร่างนี้จะมีลักษณะเป็นสองมิตินะครับเป็นสองมิติเราสามารถเห็นด้านหน้าได้ด้านข้างได้แต่ถ้าหากว่าเป็นสามมิติเราสามารถมองได้ลึกลงไปอีกนิดนะครับมันจะมีในในลักษณะถ้าหากว่าเป็นรูปอ่าสมมตินะถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็นสองมิติแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบสามมิติล่ะนักเรียนครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบสามมิติล่ะจะเป็นแบบไหนทุกคนดูนะจะเป็นในลักษณะนี้ครับมีลักษณะความลึกใช่ไหมครับมันลึกลงไปใช่ไหมครับนี่มีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มันดูแล้วเป็นยังไงเอ่ยนักเรียนมันดูมีความลึกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นลักษณะของภาพแบบสองมิตินะครับไปดูครับรูปร่างไม่ว่าจะเป็นรูปคนรูปสัตว์รูปแม้แต่พืชนะเห็นไหมเรามองดูเป็นลักษณะแบบไหนเราเห็นปุ๊บมีลักษณะเส้นเออมีลักษณะเส้นแต่พอมองลงไปไม่มีในลักษณะของความลึกใช่ไหมครับดูไม่เป็นสามมิติอันนี้ดูเป็นลักษณะของสองมิติเพราะฉะนั้นรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชต่างๆที่เราเห็นนี่คือลักษณะของรูปร่างเราสามารถบอกได้ว่าเป็นรูปร่างอะไรนะครับเป็นรูปร่างอะไรแม้แต่ในลักษณะของใบไม้หรือเมฆหรือคนหรือแม้แต่ในลักษณะของสัตว์อะไรเอ่ยนี่ คล้ายๆม้าใช่ไหมครับหรือแม้แต่ต้นไม้นะครับนั่นคือลักษณะของรูปร่างที่เรามองไม่ว่าจะเป็นมองปุ๊บนะครับมองเห็นด้านเส้น กว้างยาวนะครับประมาณนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะของรูปร่างเรขาคณิตหลักที่เป็นในลักษณะสองมิตินะรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นอ่ะมีโครงสร้างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือแม้แต่ในลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลม ถ้าหากว่านักเรียนวาดนะครับรูปร่างนี่คือลักษณะรูปร่างบอกบอกได้ไหมครับว่าเป็นรูปร่างอะไร บอกได้รูปร่างสามเหลี่ยมลักษณะนี้แหละครับบอกรูปร่างได้ไหมว่าเป็นลักษณะอะไรรูปร่างสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับถ้าเป็นลักษณะนี้ล่ะรูปร่างอะไร รูปวงกลมอ่าอาจจะไม่กลมเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเด็กๆครับรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นเหล่านี้แหละนะครับเป็นในลักษณะของรูปต่างๆที่เรามองเห็นนะครับจากด้านหน้านั่นคือลักษณะรูปร่างทางเรขาคณิตในส่วนนี้ที่เราจะต้องทำลงไปนะครับในกระดาษวาดเขียนของเราหรือแม้แต่ในลักษณะของกระดาษ เอ สี่ นะครับไปดูข้อที่สามประเภทที่สามประเภทที่สามนักเรียนครับรูปร่างอิสระก็คือรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนเมื่อกี้มีโครงสร้างที่แน่นอนว่าเราต้องขีดขนาดที่เท่ากันใช่ไหมครับรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมให้ขนาดมันเท่ากันแต่ถ้าหากว่าเป็นรูปร่างอิสระก็คือในลักษณะ แล้วแต่บุคคลที่สร้างสรรค์เขาจะเน้นไปในทิศทางไหนนะครับเป็นไปตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมนั้นๆเรามองเห็นปุ๊บลักษณะของคล้ายอะไรเอ่ยเปลวไฟหรือคล้ายกับเมฆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรูปร่างเหล่านี้นะครับมีโครงสร้างที่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับสภาพไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่ผู้ที่สร้างสรรค์ผู้ที่วาดขึ้นนะครับไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับรูปร่างอาจจะเป็นหยดน้ำเป็นเมฆเป็นควันต่างๆนั่นคือรูปร่างอิสระนะครับเพราะฉะนั้นรูปร่างแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับออกเป็นสามประเภทนะเดี๋ยวครูจะย้อนกลับมาถามนะครับว่ารูปร่างทั้งสามประเภทมีอะไรบ้างนะครับทุกคนครับไปดูในส่วนของรูปทรงนะครับของรูปทรงคือมีลักษณะของโครงสร้างที่มีสามมิติคล้ายกับที่ครูว่าให้เราได้เห็นแล้วรูนะครับมีความหนามีความลึก นูนขึ้นมาหรือแม้แต่ในลักษณะของรูปทรงกลมรูปสามเหลี่ยมรูปทรงกระบอกนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะเหล่านี้นะครับคือรูปทรงนะครับจะจุดเด่นๆคือมีมีสามมิติมีลักษณะเป็นสามมิตินะครับเราสามารถมองด้านข้างมองแนวลึกแล้วก็มองด้านหน้ามองด้านข้างได้แล้วก็มองลงไปปุ๊บมีลักษณะของความลึกความหนา กว้างยาวลึกหนาบาง บอกได้หมดเลยนะครับจะเป็นรูปแบบไหนทุกคนไปดูกันนะครับไปดูกันนะตัวอย่างรูปทรงนี่คือลักษณะของรูปทรงเราจะมองก็คือแตกต่างจากรูปร่างรูปร่างสามารถมองได้เป็นในลักษณะของเส้นกว้างยาวแต่ลักษณะของรูปทรงคือมีลักษณะเป็นมิติดูเป็นมิติเกิดขึ้นเราพอดูปุ๊บมันรู้สึกว่าอาจจะนูนออกมาหรือแม้แต่ในลักษณะมีความลึกสังเกตเห็นไหมมีลักษณะที่เป็นเราสามารถมองดูแล้วเออมันเป็นคล้ายๆกับสามารถจับต้องได้มีลักษณะของความหนาความบางนี่ก็คือข้อที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวครูจะสรุปให้เราได้เห็นนะครับข้อที่แตกต่างที่ชัดเจนคืออะไรนะครับเด็กๆครับตัวอย่างผลงานดังต่อไปนี้ให้นักเรียนดูนะครับนักเรียนจะสามารถบอกได้หรือไม่ว่าผลงานดังต่อไปนี้มีอะไรบ้างที่แตกต่าง นะครับเมื่อกี้นะเป็นรูปเมื่อกี้นะครับกับรูปที่เป็นรูปร่างอันนี้รูปทรงกับรูปร่างตรงนี้จะเป็นรูปร่างข้อที่แตกต่างก็คือถ้าเป็นรูปร่างจะมีลักษณะเป็นสองมิติแต่ถ้าหากว่าเป็นรูปทรงจะมีลักษณะเป็นสามมิติสามารถมองแล้วปุ๊บดูความหนาความลึกได้เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้นะครับนักเรียนครับกิจกรรมสร้างสรรค์รูปร่างในชั่วโมงนี้ครูจะพาเรานะครับทำโดยนะครับครูจะให้เราตีกรอบนะครับแล้วก็เขียนชื่อข้างบนแบ่งครึ่งหน้ากระดาษนะครับโดยให้นักเรียนดูตรงนี้นะให้นักเรียนนะครับให้เราเนี่ยทุกคนนะครับให้เราทุกคนวาดภาพรูปร่าง เลขาคณิตหนึ่งรูปแบ่งครึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ หนึ่ง หนึ่งแผ่นนะแล้วก็วาดภาพรูปทรงเลขาคณิตหนึ่งภาพ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้จะแบ่งโดยให้เราบอกว่า รูปร่างรูปทรงเนี่ยต่างกันแบบไหนโดยการวาดเป็นรูปมาวิธีการดังต่อไปนี้ครับให้เราปฏิบัติดังต่อไปนี้ให้นักเรียนนะครับเตรียมสมุดวาดเขียนแล้วก็ตีกรอบเดี๋ยวครูจะพาทำนะครับเดี๋ยวครูจะมีวิดีโอ ให้เราดูนะครับตีกรอบแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยเขียนให้เรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนใช้กระดาษเป็นกระดาษ เอ สี่ เป็นสมุดวาดเขียนก็ได้นะครับให้ทำเป็นแนวนอนโดยแบ่งหน้ากระดาษ นะแบ่งหน้ากระดาษเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นรูปร่างฝั่งหนึ่งเป็นรูปเลขาคณิตรูปทรงนะครับฝั่งหนึ่งเป็นรูปร่างฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นรูปทรงนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนวาดรูปร่าง อ่ารูปร่างทางเลขาคณิตฝั่งซ้ายแล้วก็รูปทรง เลขาคณิตฝั่งขวาโดยให้นักเรียนนะครับระบายสี ส่วนที่เป็นรูปทรง แล้วก็ให้นักเรียนลงมือสร้างสรรค์ได้เลย ไปทำพร้อมกันได้เลยครับครึ่งแต่ถ้าหากว่าใครที่ เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ ก็ให้เราพับครึ่งพับครึ่งพับครึ่งนะครับ เพราะเราจะต้องแบ่งครึ่งกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งทำรูปร่าง อีกฝั่งหนึ่งทำรูปทรงนะครับ พับครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะครับ ทำรูปใหญ่รูปเล็กขนาดไหนเด็กๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ให้เด็กๆตีกรอบนะครับ ตีกรอบเพราะเราจะต้องเขียนชื่อไว้ข้างบนนะครับ ระยะประมาณหนึ่งเซนนะครับ ประมาณหนึ่งเซนครับหนึ่งเซนนะ เด็กๆก็วัดเลยครับ ระยะหนึ่งเซน จิ้ม จิ้มจิ้มจิ้มวัดวัดนะครับ เด็กๆวัดนะครับ จิ้มไว้แล้วค่อยมาขีดทีหลังนะครับ นักเรียนขีดเลยทีนี้ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ประมาณหนึ่งเซนเดี๋ยวเราค่อยมาลบออกนะครับ หนึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลบออกทีหลังนะครับ หนึ่งเซน นี่ส่วนที่มันเกินไปนะครับ ส่วนที่เกินไปตรงมุมนะครับ เราเอายางลบๆออกด้วยนะครับ เอายางลบๆออกด้วย ถ้าหากว่าใครมี ใครที่มี ใครที่มีปากกาหมึกซึมสีดำนะครับ เราก็เอามาเน้นก็ได้นะครับ ใครที่มีปากกาหมึกซึมสีดำ นักเรียนอย่าลืมลบออกนะครับ ตรงที่เป็นมุมตรงนี้นะอย่าลืมลบออกนะครับ เพราะเราจะต้องให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ มุมทั้งสองข้าง ถ้าหากว่าใครอยากให้เด่นๆนะครับ ก็ ให้เอาปากกาหมึกนะครับปากกาหมึกซึมนะครับ สีดำหรือเอาปากกาหรือไม่งั้นก็เอาดินสอเรานี่แหละครับขีดเน้นลงไปให้มันเด่นขึ้นนะครับ แต่สำหรับครูครูขอใช้เมจิกนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้เห็นชัดขึ้นนะครับ แต่ครูใช้เมจิกนะ ถ้าหากว่าครูวาดออกไปแล้ว เดี๋ยวมันไม่เห็นเด่นชัดนะครับ เราก็เน้นเน้นขอบเลยนะครับ เด็กๆต้องขอด้วยนะ ถ้าใครไม่ทันตรงไหนกด stop ไว้นะครับ ในชั่วโมงนี้เราก็จะมาสร้างสรรค์กิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวข้องกับ รูปร่างรูปทรงนะครับ พอเราขีดเส้นตีกรอบให้เป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ให้เป็นรูปกรอบสวยๆเลย แต่ถ้าหากว่าใครไม่ตีกรอบนะครับ มันจะดูไม่เรียบร้อยนะครับ ภาพของเราก็จะเป็นลอยๆนะครับ หลังจากที่เราได้นะครับ ตีกรอบเสร็จแล้วในลักษณะนี้ครับ ที่เราพับครึ่ง เราจะเห็นร่องรอยในการพับครึ่งเด็กๆครับ ที่มันอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่เราพับครึ่งนะจะเป็นร่องรอยตรงนี้นะครับ เราจะขีดเส้นเพื่อที่จะให้เป็นในลักษณะของแบ่งครึ่งด้านซ้ายเป็นรูปร่าง ด้านขวาเป็นรูปทรงนะครับ เพราะฉะนั้นด้านบนตรงนี้เขียนชื่อนะครับ ด้านบนตรงนี้เราเขียนชื่อนะครับ โอเค ชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นนะครับจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ชื่อ ตรงนี้เป็นชื่อนะครับ ชั้น นี้เลขที่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเด็กๆครับ เราอาจจะไม่เห็นนะครับนี้ชื่อชั้นเลขที่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพิมพ์ใส่ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงที่อยู่ตรงกลางให้เราขีดเลยก็ได้ ถ้าหากว่าใครไม่ขีดก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เราขีดเลยก็ได้นะครับแบ่งครึ่งเลย โอเค ฝั่งด้านซ้ายเป็นรูปร่าง ฝั่งด้าน ขวาเป็นรูปทรงนะครับ ฝั่งด้านนี้ให้เราระบายสี ฝั่งด้านนี้ จะให้เราวาดเป็นรูปร่างขึ้นมาเฉยๆนะครับ ทีนี้ครูขอยกตัวอย่าง ใครจะวาดเป็นรูปวงกลม ใครจะวาดเป็นรูปสามเหลี่ยม ใครจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ได้หมดเลยนะครับ แต่ในชั่วโมงนี้ครูยกตัวอย่างรูป สี่เหลี่ยม รูปทรงกระบอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างนะ รูปครูให้วาดอย่างละรูปนะ ตรงนี้หนึ่งรูป ตรงนี้หนึ่งรูปนะครับ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างรูป สี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวครูจะทำรูปสี่ ใช้ดินสอมันไม่ชัด เดี๋ยวครูขอใช้ปากกาเมจิกแต่เราให้ใช้ดินสอนะครับ เด็กๆครับ ฝั่งด้านนี้เราก็วาดเป็นในลักษณะของรูปร่าง รูปร่างจะดูเป็นในลักษณะแบบไหนครับ เป็นในลักษณะของ รูปสองมิติ เราเห็นได้ มีความกว้าง มีความยาวนะครับ มองด้านหน้าได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะของรูปทรงอ่าตรงนี้รูปร่างเขียนไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้รูปร่างนะครับ นี่รูปร่าง ตรงนี้เป็นรูปทรง โอเค ฝั่งด้านนี้เป็นรูปร่างฝั่งนี้เป็นรูปทรงนะครับถ้าหากว่าเป็นรูปทรงเด็กๆครับรูปทรงจะมีในลักษณะแบบไหน ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ จะมีรูปร่างขึ้นมาก่อนนะเห็นไหมครับแต่ถ้าหากว่าเป็นรูปทรงมันจะมีลักษณะของความลึกจะขีดกันในลักษณะนี้นะครับเด็กๆครับ นี่อันนี้ก็ขีดเฉียงขึ้นไปนะครับแล้วก็ขีดตัดลงมาหากันประมาณนี้ครับ นี่ หรือแม้แต่ในลักษณะของส่วนที่เป็นความลึกนะครับ ขีดตัดลงมาหากันด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับ เราสามารถเห็นความลึก มันดูแล้วเป็นในลักษณะคล้ายๆกับมีความลึกมองเข้าไปทะลุเข้าไปได้เลยดูเป็นลักษณะของสามมิตินะครับ คล้ายๆกับ ตู้เสื้อผ้าใช่ไหมครับ หรือ รูปต่อไปเราจะยกตัวอย่างให้ถ้าเป็นรูป ถ้าเป็นระบายสีนะครับ มาดูกันนะครับ ครูจะหยิบยกสามตัวอย่างนะครับ ครูจะหยิบยกสามตัวอย่าง ครูจะยกตัวอย่าง อ่ารูปสามเหลี่ยมถ้าเป็นรูปร่าง จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับรูปร่าง สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมแต่ถ้าหากว่าเป็นรูปทรงล่ะ ดูมีมิติขึ้นเป็นสามมิติ นะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับแต่เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมคือจะมีส่วนที่ดูลึกลงไป นะครับดูเป็นพีระมิดไหม นี่ นะครับก็ให้เราระบายสี ให้นักเรียนระบายสีนะครับ ให้นักเรียนระบายสีได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นรูปร่างรูปทรง มีความลึกความหนาเกิดขึ้นแล้ว นะครับ ต่อไปครับ ส่วนที่เป็นรูป หยิบยกอะไรเอ่ย ส่วนที่เป็นรูปอะไรเอ่ย เอาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กับวงกลมโอเคไหมครับ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างนะครับ อ่ะหนึ่งเป็นในส่วนของ รูปร่าง สีไม่ตรง รูปร่างก็เป็นรูปทรงล่ะ ไม่ใช้กันเลย นะครับเพิ่มเติมอันนี้ขีดเฉียงออกไปนะ ไปออกไปนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับเราก็ขีดตัดกันเลยปึ๊บ ถ้าหากว่าเราใช้ในสอนรูปตรงนี้ออกนะครับ ปึ๊บ ขีดตัดไปเลยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลมนักเรียนครับ ถ้าเป็นรูปร่างวงกลม ถ้าเป็นในลักษณะของรูปทรง อืมอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ เพิ่มเติมหน่อย ให้เราระบายสีทีนี้ แล้วก็ระบายสีเลยนะครับ นี้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรูป สามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมรูปวงกลมรูป สี่เหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นรูปทรงให้เราระบายสี นะครับ ถ้าเป็นรูปทรงกระบอกล่ะนักเรียนครับ ถ้าเป็นรูปร่างรูปทรงกระบอก ถ้าเป็นรูปร่างรูปทรงกระบอกเป็นลักษณะแบบไหน ทรงกระบอก ทรงกระบอกนะครับ สองเป็นเหมือน แต่ถ้าหากว่าเป็นรูปทรง นะครับ เดี๋ยว จะมีข้อที่แตกต่างนะครับ อันนี้รูปร่างแล้วก็ขีดลงมาถ้าเป็นรูปทรงบอกนะทรงบอกนะ รับตรงนี้ครับ นี่ เพราะฉะนั้นนะครับ แม้แต่ในลักษณะของรูปทรงทางเลขาคณิตรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปทรงกระบอกรูปวงกลม ให้นักเรียนดูนะครับว่าข้อที่แตกต่างมีลักษณะแบบไหนถ้าเป็นรูปร่างก็บ่งบอกรูปร่างได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมทางเลขาคณิตแต่ถ้าเป็นรูปรูปทรงจะมีลักษณะเป็น สองมิตินะครับ นี่ก็จะเป็น สองมิติ ถ้าเป็นรูปร่างเป็นสองมิติแต่ถ้าเป็นรูปทรงจะมีลักษณะเป็นแบบไหนครับดูมี สามมิติ ก็คือมีลักษณะของความลึก เราสามารถมองเข้าไปปุ๊บมันลึก หรือแม้แต่ลักษณะเห็นด้านด้านข้างด้านบนนะครับด้านล่างแต่ถ้าหากว่าเป็นสองมิติเป็นยังไงครับ ด้านหน้า หรือแม้แต่ลักษณะของความกว้างยาวนะครับ นั่นคือลักษณะข้อที่แตกต่าง เดี๋ยวยังไงในช่วงนี้นะครับรูปทรงให้เราระบายสีรูปร่างไม่ต้องระบายสีใช้ดินสอนะครับ ใช้ดินสอ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับในชั่วโมงนี้มีแค่สองภาพ นะครับไม่มีเยอะนะให้เรานะครับทำรูปร่างรูปทรงอย่างละหนึ่งรูป ถ้าเสร็จแล้วส่งในไลน์กลุ่มพร้อมเขียนชื่อด้วยนะครับเดี๋ยวครูจะมาลงคะแนนให้วันนี้ในชั่วโมงนี้ครูอยากจะให้เราดูตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวครูสรุปก่อนนะครับ ในชั่วโมงนี้ครูขอสรุปนะครับให้เราได้เห็นถึงข้อที่แตกต่างนะครับให้ให้เราได้ดูว่าสิ่งไหนบ้างที่แตกต่างกันในชั่วโมงนี้นะว่าใครไม่ทันตรงไหนกด stop ไว้นะครับแล้วเราค่อยกด play ไปนะครับเดี๋ยวครูขอสรุปก่อนที่เราจะจบเนื้อหาในชั่วโมงนี้นะครับว่าในชั่วโมงหน้าเราต้องเตรียมอะไรมา สรุปเลยบทเรียนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับสรุปเลยในชั่วโมงนี้นะครับ สรุปเลยในชั่วโมงนี้นะครับรูปร่างรูปทรงนั้นมีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์แม้แต่ในลักษณะของรูปร่างรูปทรงเป็นพื้นฐานในการวาดภาพต่อๆไปด้วยหากนักเรียนสามารถวาดรูปร่างได้นะครับแม้แต่ในลักษณะของการสามารถต่อเติมรูปทรงแรงเงาต่างๆในชั่วโมงหน้าว่ากัน และ สร้างสรรค์เป็นภาพอื่นๆได้อย่างถูกต้องนั่นคือส่วนที่เราจะต้องดูว่าอันไหนบ้างที่คล้ายอันไหนบ้างที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับในลักษณะของ พื้นผิวหรือแม้แต่ในลักษณะของการจัดระยะของภาพนะครับภาพนี้ถ้าหากว่าอยู่ใกล้เราจะใช้สีในลักษณะไหนให้มันเด่นภาพที่อยู่ไกลๆเราจะใช้สีในลักษณะไหนให้มันดูไกลออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการจัดระยะหรือแม้แต่ในในลักษณะของการวางพื้นฐาน ในการระบายสีน้ำเดี๋ยวมาพูดคุยกันในชั่วโมงต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นครูมีคำคมทิ้งท้าย เด็กทุกคนล้วนแล้วเป็นศิลปินปัญหาคือทำอย่างไรให้เราเป็นศิลปินนั้นแล้วก็เป็นเมื่อเราเติบโตขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับด้านไม่ว่าจะเป็นวาดภาพอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวข้องกับวาดภาพอย่างเดียวนะจะเกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารการทำอาหารหรือการออกแบบเสื้อผ้าหรือแม้แต่ในลักษณะของการออกแบบบ้านสถาปนิกวิศวกรหรือทุกคนครับในชั่วโมงหน้าอย่าลืมนะครับสมุดวาดเขียนแล้วก็อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นสีไม้ คล้ายกับชั่วโมงนี้นะครับถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการใช้สีน้ำเดี๋ยวครูจะกลับมาแล้วก็แจ้งกลับมาให้เราได้ดูนะครับในชั่วโมงหน้าเราจะต้องขึ้นเกี่ยวกับพื้นผิวมาเรียนรู้กันว่าพื้นผิวมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้นะครับหวังว่าเรานะครับจะลงมือปฏิบัติอย่าลืมนะรูปร่าง ไม่ต้องระบายสีรูปทรงให้เราระบายสีนะครับ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้ครูก็มีประมาณนี้นะครับอยากให้เราได้วาดภาพออกมาว่ารูปร่างรูปทรงของนักเรียนนะครับจะทำถูกต้องหรือไม่พบเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้ครู Wathasan Saengchanda ขอขอบคุณแล้วก็ฝากให้ ลูกๆนะครับนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โอเคเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ